เอาละครับ นี่ก็คืออาคารที่เก็บระบบปั๊มสูบน้ำทะเล จากทะเลตรงที่อยู่ข้างหลังเรานี่นะครับ ขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับ ซึ่งมีความสูงกว่า หกสิบ เมตร ทำได้ยังไงเรามาดูกันนะครับ อ่ะมาดูโรงเรือนของเรากันเลย โรงเรือนอันนี้ก็คือทำไว้กันลมกันฝนนะครับ เพื่อไม่ให้มอเตอร์มีปัญหานะครับ เอาละก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือแผงควบคุมนะครับ แผงควบคุมตัวนี้ ถังพักน้ำพร้อมเซ็นเซอร์ลูกลอยนะครับ ด้านนี้จะเป็นปั๊มส่งน้ำขึ้นสู่ด้านบน เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ เนื่องจากพื้นที่เป็นแนวราบแต่สูงถึง หกสิบ หก เมตร เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีตัวนี้ช่วยขับดันน้ำขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปั๊มที่ดูดน้ำทะเลขึ้นมา และนำมาพักไว้ที่ถังใบนี้นะครับ มันจะดูดเข้ามาจนกว่าเซ็นเซอร์มันจะทำการตัด นะครับ แล้วพอมีการดูดเข้าไปมันก็จะเติมน้ำเข้ามาได้ตลอด คือเป็นระบบอัตโนมัติที่เปิดใช้งานปุ๊บจบเลยกับตรงนี้นะครับ เรามาดูกันที่แผงควบคุมเลยนะครับ แผงควบคุมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวาคือปั๊มสูบน้ำทะเลนะครับ ฝั่งซ้ายคือปั๊มส่งน้ำทะเลขึ้นไปนะครับ เอาละเมื่อทำงานไฟทั้งสองดวงจะต้องติด นะครับ ก็คือบอกสถานะการทำงานอยู่ว่าฉันทำงานอยู่นะ โอเค ปุ่มแยกกันเรียบร้อย แบ่งครึ่ง เมื่อคุณต้องการเปิดคุณ on เลย on เลย วิธีการเปิดก็คือเปิด ปุ่มนี้ก่อน เพราะว่าดูดน้ำทะเลก่อน พอดูดน้ำทะเลขึ้นมาปุ๊บ น้ำในนี้มีหรือไม่มีก็ตาม ลูกลอยจะทำงานเอง ถ้าไม่มีน้ำอยู่ น้ำก็จะถูกสูบเข้ามาจนถึงระดับนะครับ จากนั้นทำการเปิด on ตัวนี้เพื่อส่งน้ำที่อยู่ในถังเนี่ยขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับ และในกรณีที่ อย่างเช่น หน้าฝน มีน้ำเพียงพอไม่ได้เปิดใช้ แต่ก็ไม่ควรที่จะ ไม่ยุ่งอะไรกับเครื่องเลย เพราะว่าถ้าเครื่องจักรมันไม่เดินเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเสียหรือซ่อมบำรุงบ่อยนะครับ เราก็เลยมีปุ่ม test ให้นี่สองปุ่มนี้ ถ้าจะ test ปั๊มดูดน้ำก็คือเมื่อ on สวิตช์แล้ว กดปุ่ม test ปั๊มจะทำงาน เพื่อให้มันมีการ run ระบบนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกดลงไปเลยนะครับ โอเค และปุ่มสำคัญอันนี้ปุ่มหยุดฉุกเฉินหรือปุ่ม alert ก็คือถ้าเกิดปัญหาใดๆขึ้นไม่ว่าจะ ท่อรั่วสายหลุดหรือเหตุการณ์ใดก็ตาม กดตุ้มทุกอย่างหยุดทำงานหมด เฉพาะภาคส่งน้ำตรงนี้นะครับผม ระบบของเราง่ายๆเลย และไปดูข้างในกัน ด้านในนะครับแบ่งขวาซ้ายเหมือนกัน ด้านขวาเป็น ปั๊มตัวดูดน้ำทะเลขึ้นมา ฝั่งซ้ายคือปั๊มส่งน้ำทะเลที่อยู่ในถังขึ้นไป วิธีการทำงานก็คือนี่คือเลขศูนย์คือปิดเลขหนึ่งคือเปิดเลขศูนย์คือปิดเลขหนึ่งคือเปิดนะครับเอาละ ตอนนี้ เราสำรองน้ำไว้ในถังเรียบร้อยเซ็นเซอร์ทำงานเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเปิดการทำงานนะครับเริ่มต้นด้วยการ สับสวิตช์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไปที่หนึ่งครับปึ๊บอ่าจะเห็นว่าไฟยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็สับสวิตช์ไปที่หนึ่งนะครับอ่าตอนนี้คือพร้อมทำงานเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรายังไม่ล็อกนะฮะแล้วคราวนี้บิดปุ่มปั๊มส่งน้ำก่อนนะครับปึ๊บ
กดปุ่ม
อ๋อ หนึ่ง แล้วก็ น้ำมาแล้วนะฮะน้ำมาน้ำมาอยู่ในนี้แล้วเราทำการสับสวิตช์นะครับออน แล้วทำการกดปุ่ม
ลูกลอย ลูกลอยตัวบน น้ำเต็มอยู่ไม่ยังไม่
อ๋อโอเคน้ำมันเต็มอยู่นะครับโอเค
ตอนนี้น้ำเต็มถังนี้แล้ว
ตอนนี้น้ำเต็มถังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว พอด้านบนเปิดการทำงานปุ๊บ ตอนนี้คือไม่ต้องยุ่งกับมันละเราปิดได้เลยเราขึ้นไปข้างบนพอเปิดการทำงานปุ๊บมันก็จะทำการผลิตน้ำได้เลยนะครับแต่เราต้องลงมาบอกไว้ก่อนเพราะว่า เอ่อเวลาที่ผลิตน้ำจริงๆอ่ะเรากดจากข้างบนมันก็เริ่มทำงานใช่ไหมครับแต่ก็ควรจะลงมาเช็คด้วยว่าเอ๊ะปกติดีไหมเอ่อมีพายุมีอะไรมีอะไรผิดปกติไหมนะครับเราเลยต้องอธิบายให้คุณฟังด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ระบบเราพร้อมรันแล้วไปดูข้างบนกันเลยครับ เอาละครับนี่เป็นวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคือปั๊มแรงดันสูงที่จะเป็นตัวดันน้ำขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดือนละครั้งนะครับถ้าถ้ามีการใช้งานต่อเนื่องนะครับถ้า อยู่ในช่วงที่ยังไม่ใช้งานก็ ยังไม่ต้องเปลี่ยน นะครับเอ่อถ้าถ้าอยู่ในช่วงที่ยังไม่ใช้งานเช่นหน้าฝนนะครับก็ประมาณสี่เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเอาละคราวนี้เรามาดูกันก่อนก็คือนี่คือฝา สำหรับเปิดนะครับพอเปิดปุ๊บเราก็จะสามารถใส่ น้ำมันเครื่องลงไปได้แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไขตัวนี้ก่อนเพื่อนำน้ำมันออกเอาเลยครับ ใช้ประแจเบอร์สิบเก้านะครับในการไข เอาละเมื่อไขจนหลวมแล้วนะครับก็เอาที่รองนะครับ รองน้ำมันเครื่องไว้นะครับเพื่อไม่ให้หกเลอะเทอะ เอาละ น้ำมันก็ยัง ยังไม่ดำไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่านี่เรารันเทสเครื่องอย่างเดียวประมาณสิบวันนะครับ เอาละแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับเราก็เปิดฝาที่จะเตรียมถ่ายเข้าไปสำคัญคือตรงนี้นะครับตรงนี้คือจะเป็นตัวใสนะครับจุดสีแดงตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยน้ำมันพอไหลออกไปเห็นไหมครับมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาเติมกลับเข้าไปนะครับดูจุดสีแดงเป็นหลักให้อยู่ประมาณครึ่งของสีแดงหรือสูงกว่าสีแดงก็ได้แต่ไม่ต้องเติมจนล้นนะครับการเติมน้ำมันเครื่องที่มากไปไม่ดีนะครับประมาณจุดสีแดงหรือเลยจุดสีแดงตรงนี้ก็พอนะครับเอาละตอนนี้เรารอให้น้ำมันเครื่องไหลออกมาจนหมดก่อนนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมานี่นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งขวดไว้ให้ใบหนึ่งอยู่ตรงมุมห้องนะครับ เพื่อที่จะถ่ายลงขวดแล้วก็นำขึ้นไป ทิ้งทำลายที่ด้านบนนะครับ ไม่สามารถทิ้งกับธรรมชาติได้นะครับเอาละเมื่อน้ำมันตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหยดสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง เอาให้หมดนะครับเอาให้หมดสิ้นเลยนะครับ ยังยังยังอีกนิดนึงนะฮะติ๋งติ๋งอยู่ เอาละ โอเคเอาผ้าซับไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็จะมักจะมี เศษอยู่นะครับ ไม่ใช่เศษอยู่มันก็ยังพอจะไหลลงมาอยู่นะครับ เอาละ คราวนี้ก็ถึงขั้นตอนนะครับในการที่จะเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับน้ำมันเครื่องที่เราใช้นะครับจะต้องเป็น น้ำมันไฮดรอลิกเท่านั้นนะครับเบอร์หกสิบเก้าขออภัยนะฮะมือมือบังเอ้าหกสิบแปดขออภัยครับ อ่ะดูกันให้เห็นนะฮะอันนี้เราเลือกพาวซ่ามานะฮะซึ่งในตลาดก็จะมีทั้งปตททั้งบางจากทั้งอะไรก็ขอให้เป็นไฮดรอลิก oil นะครับก็คือน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์หกสิบแปดนะครับ อ่าอันนี้เราใช้พาวซ่านะครับเดี๋ยวนะครับเราจะต้องขันน็อตเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะปิดช่องก่อนนะครับ เอาละ นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้าลิตรนะครับที่เขาขายกันแต่เวลาเราเติมเนี่ยความจุมันอยู่ที่ราวๆลิตรหนึ่งนะครับ เอาละตอนนี้เราก็ทำการ ไข ตัวเปิด ถ่ายน้ำมันนะครับ ขันให้แน่นนะครับอ่า เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เอาละคราวนี้เราก็นำ น้ำมันเครื่อง Hydraulic Oil นะครับ เบอร์หกสิบแปดนะครับ เทเข้าไปนะครับ ขั้นตอนเทเราไม่ต้องดูนะฮะเรามาดูที่ตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนบอกช่างให้หยุดนะครับ ตอนนี้เราจะดูจากระดับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอ่ามันจะมีอ่าท่อนล่างอยู่นะครับ อ่าค่อยๆขึ้นเลยนะครับพอครับผม อ่าประมาณนี้ได้นะครับเกินขึ้นมานิดหน่อยได้นะครับกำลังสวยเลยจากนั้นปิดฝาเลยครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคราบน้ำมันที่เปื้อนไม่ดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของปั๊มแรงดันสูงซึ่งเครื่องที่อยู่ด้านบนก็เปลี่ยนวิธีเดียวกันนะครับน้ำมันไฮดรอลิกใช้เบอร์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นซื้อแบบถังห้าลิตรก็จะสะดวกหรือถ้าประหยัดก็ซื้อเป็นถังใหญ่ก็ได้นะครับ เอาละครับจบวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่อง ปั๊มแรงดันสูง ตรงนี้เลยครับผม อ่ามาย้ำอีกทีนะครับกันลืมนะครับ เมื่อคุณทำการเปิดเรียบร้อยนี่อยู่ที่เลขหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่เลขหนึ่งก็แปลว่าตอนนี้กระแสไฟคือพร้อมจ่ายนะครับให้กับระบบสวิตช์นะครับตอนนี้คุณ on เรียบร้อยคุณ on เรียบร้อยปุ๊บ กดครับปึ๊บ เห็นไหมฮะอ่านี่คือปั๊มทำงานนี่ test วิธี test ระบบนะครับปั๊มตัวที่สอง โอเคแต่เนื่องจาก น้ำข้างบนมันเต็มอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้คือเรา test ระบบไปแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้น และนี่คือปุ่มหยุดฉุกเฉินซึ่งผมจะไม่กดให้ดูนะครับผมโอเคส่วนวิธีการปิดนะครับก็ทำการปิด สวิตช์นะครับบิดไปบิดไปไฟก็จะดับไฟก็จะดับนะครับถ้ามันทำงานอยู่แล้วก็ด้านในปิด ปิดด้านนี้ก่อนนะครับไปที่เลขศูนย์แล้วก็ด้านนี้ไปที่เลขศูนย์เป็นอันเสร็จสิ้นครับวิธีการปิด เอาละครับในการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับที่ต่อจากเครื่องทำน้ำจืดจากน้ำทะเลนะครับขั้นตอนให้ทำตามคู่มือหมดเลยนะครับแต่ว่าเทคนิคก็คือว่าปล่อยน้ำเข้ามานะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งก่อนอันนี้ถังนี้คือทิ้งนะครับเพราะว่ามันจะมีฝุ่นแล้วก็ แขวงลอยต่างๆที่อยู่ในคาร์บอนเอยอยู่ในตัวกรองต่างๆเอยคือเราต้อง drain เขาทิ้งก่อนในการใช้งานครั้งแรกนะครับตอนแรกวัดค่าน้ำได้ประมาณสามร้อยนะครับ นี่เราวัดทุกนาทีอยู่ ขอไปมือเดียว โอเค ตอนนี้เหลือ โอเค เหลือ เก้าสิบหก ละ ลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือไม่เกี่ยวกับน้ำต้นทาง แต่ว่ามันอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นในการติดตั้งก็คือเราจะต้องเดรนมันทิ้งก่อน ตอนนี้ดูจากขนาดถังแล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลิตร เดรนไปแล้ว กะว่าเดี๋ยวคงเดรนเต็มถัง แล้วก็ค่าน้ำที่ได้ควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หรือต่ำกว่านะครับ ซึ่งก็จะผ่านมาตรฐานเรื่องน้ำดื่มนะครับ พอน้ำดื่มจริงๆได้ถึงสองร้อยกว่า นะครับ ตอนนี้จริงๆก็ผ่านแล้วแหละ แต่ว่ามันมีพวกสารปลอมปนที่ยังตกค้างในนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเดรนมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มิเตอร์ควรใช้สองตัววัดนะครับ เพื่อดูค่าเฉลี่ย โอเค ลงมาอีกนิดนึง อันนี้ต้องรอครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอไปก่อน พอเดรนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู ว่าน้ำสุดท้ายหลังจากการเดรนแล้วอยู่ที่เท่าไหร่